โดยพิธีกรได้ถามตำรวจว่าการแจ้งข้อกล่าวหาเร็วไปไหมผู้การแต้มตอบว่าผมว่าเร็วเพราะเป็นคำพูดของผู้ต้องสงสัยจะคิดว่าเป็นผู้ต้องหาคดีให้การเท็จอะไรก็แล้วแต่แล้วเราจะไปเชื่อคำให้การโดยไม่มีพยานหลักฐานสนับสนุนมันจะพลาดได้ถ้าเกิดเด็กยังมีชีวิตอยู่ มันจะมีปัญหาทันทีคุณไปแจ้งข้อหาได้ไง ไปทำให้ตายโดยประมาทเจตนาฆ่าถ้าเจอเด็กขึ้นมาอย่างที่อาจารย์ปรเมศพูดผมคิดว่าการแจ้งข้อหาเร็วอย่าคิดว่าคนสนใจแล้วจะตัดเป็นประเด็นจับกุมได้แล้วอย่าทำอย่างนั้นเดี๋ยวจะมีปัญหาเขาจะมาดูถูกองค์กรตำรวจอีก อาจารย์ปรเมศกล่าวว่ามองว่าเร็วไปนิดนึงเหมือนกันการจะแจ้งข้อกล่าวหาต้องมีพยานหลักฐาน ตามสมควรที่น่าเชื่อถือแต่เราก็ไม่รู้อีกนะสำนวนตำรวจผมไม่ทราบแต่คำรับและคำให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวฟังแค่นี้ก็รับฟังเป็นพยานหลักฐานไม่ได้เพราะร่างเด็กเราไม่รู้เลยว่ามีหรือไม่มี พิธีกรถามว่าถ้าแจ้งข้อกล่าวหาเร็วเกินไปจะทำให้เกิดความยุ่งเหยิงเพราะไม่รู้เสียชีวิตจริงหรือเปล่า ถ้าแจ้งข้อกล่าวหาประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายวันดีคืนดีเด็กคนนี้ยังไม่ได้ตายต้องทำยังไง ผู้การแต้มกล่าวว่าเอาจริงๆเขาก็ต้องสั่งไม่ฟ้องแต่กระบวนการอย่างนี้มันไม่ถูกต้องก็ย้อนไปคดีเก่าๆมันเสียไงไม่ได้ประโยชน์ต้องทำการสืบสวนหาหลักฐานเช่นเขารับปากว่าฆ่าหรือทำร้ายหรือตกคุณก็ต้องไปหาหลักฐานประกอบ เขาอาจมีก็ได้นิติวิทยาศาสตร์จะไปเก็บตรงนั้นได้ไหม หายไปยังไง หรือบอกเขาไปทิ้งตรงนี้ตรงนั้นมีสภาพยังไงถ้าเจอตรงกันก็น่าเชื่อได้ว่าทิ้งตรงนั้นแต่ถ้าทิ้งตรงนั้นไปดูเลยแล้วเอามาสอบอย่างนี้ไม่ได้ พิธีกรถามว่าคราบเลือดที่ปรากฏปริมาณมากพอที่จะสันนิษฐานเป็นอย่างอื่นได้ไหมผู้การแต้มกล่าวว่าต้องไปดูว่าคราบเลือดเป็นของเด็กหรือไม่ คราบเลือดเกิดจากอะไรสมมุติตกไปแล้วเลือดกำเดาไหลเลือดอาจติดตามตัวพ่อแม่แต่ก็สันนิษฐานได้ว่าเลือดเป็นของเด็กอาจเป็นมูลสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เด็กเสียชีวิตก็ได้ มูลนิธิกระจกเงาลงคำสัมภาษณ์แม่เด็กลักษณะว่าไม่เคยมีความฝันตอนเด็กเลยคิดว่าพอทำงานเลี้ยงตัวเองได้ไม่เคยคิดไปไกลดูความเป็นอยู่ของที่บ้านคิดว่าไปถึงตรงนั้นไม่ได้หรอกเกิดมาไม่เคยมีบ้านพ่อรับจ้างเฝ้าบ่อปลาไม่มีเพื่อนสนิทถูกบูลลี่ทั้งคำพูดและการกระทำต่างๆนานาเพื่อนทำให้รู้สึกเหมือนอากาศไม่มีตัวตนทำอะไรคนเดียวอยู่ตัวคนเดียวแทบไม่เคยกอดแม่ แม่ไม่เคย แสดงความรักต่อกันแม่หูตึง พูดไปก็ไม่รู้เรื่อง อยู่กันห่างๆ จนแม่ล้มป่วยติดเตียง ก็พาไปกายภาพบำบัดที่โรงพยาบาล หนูรักพ่อแต่ไม่ชอบเวลาพ่อกินเหล้าแล้วโวยวาย หนูร้องไห้บ่อยมาก หยุดก็ต่อเมื่อเขาเลิกทะเลาะกัน จนโตก็ชาชิน ชินแบบเจ็บปวด บ้านไม่มีความสุขเลย ความสุขของหนูคือการออกมานอกบ้าน ตั้งแต่มาอยู่กับสามีต่างๆนานา การออกมาถ่ายทอดแบบนี้เขาพยายามบอกว่าแม่เด็กเป็นเยาวชน 2 มีบาดแผลในใจ ถามอาจารย์วรสเรื่องนี้มองยังไง นายแพทย์วรสตอบว่าผมได้อ่านตั้งแต่เมื่อวานเป็นเนื้อหาที่ดี แสดงอีกด้านหนึ่งที่อาจไม่ได้มองเห็น ตอนแรกเรามองที่ตัวคดีเป็นหลัก มีความโกรธแค้นในสังคม แต่พอได้อ่านบางเรื่องมีมุมมองหลายด้าน ที่เห็นคือมีการถกเถียงกันเยอะว่าเราควรมีความเห็นอกเห็นใจหรือไม่ กับกรณีแบบนี้ตัวผมเอง คิดว่าเด็กที่ต้องประสบเหตุการณ์แบบนี้ เรื่องราวในอดีตเราสามารถเห็นอกเห็นใจได้ แต่มันคนละเรื่องกับยุคปัจจุบัน ปัจจุบันเรื่องที่เกิดสังคมมีความงงสับสนวุ่นวาย เราอาจไม่ต้องเห็นอกเห็นใจ แต่เราเข้าใจว่าทำไม คนคนหนึ่งมาถึงจุดนี้ได้ บางคนเปลี่ยนเป็นความเข้าใจแทน แต่ความเข้าใจไม่ได้แปลว่าเรารับได้นะ แต่เข้าใจว่าคนนี้เขามีความเสี่ยงที่จะมาก่อเหตุแบบนี้ได้ ทนายตั้มซัดอย่าให้คำว่าเยาวชนเป็นเกราะกับคนทำผิดร้ายแรง ทนายตั้มได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กซัดแม่น้องต่อ จากกรณีน้องต่อเด็กวัย8 เดือนที่หายตัวไปจากบ้านอย่างปริศนาต่อมานิ่ม ผู้เป็นแม่ได้รับสารภาพในเบื้องต้นว่าเป็นคนเอาลูกไปทิ้งลงในน้ำเอง เบื้องต้นนิ่มให้การว่าหลังจากที่เอาลูกมาอาบน้ำแล้วพลั้งมือทำลูกตกจนมีอาการชัก ตนตกใจจึงนำลูกไปทิ้งน้ำอย่างไรก็ตามพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเปิดเผยว่าในประเด็นของการเสียชีวิตต้องรอผลการสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้ง ล่าสุด นายษิทราเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนได้ออกมาโพสต์ข้อความเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าว โดยได้โพสต์ว่าไม่มีเหตุผลดีๆข้อใดในการก่อเหตุอาชญากรรมทั้งนั้นแหละครับ จึงไม่เห็นความเหมาะสมด้วยประการทั้งปวงในการสร้างความน่าสงสารให้กับผู้ที่สารภาพว่าตัวเองมีส่วนในการเสียชีวิตของลูกตนเอง ไม่ใช่ว่ามีชีวิตที่น่าสงสารและต้องทำเรื่องอะไรเลวร้ายขนาดนี้ ถ้าทำจริงก็คือจิตใจโหดเหี้ยม ลูกตัวเองป่วยหนักทำลูกหล่นด้วยเจตนาหรือไม่ก็ตาม ถ้ายังมีความเป็นมนุษย์ก็ต้องพาไปหาหมอ แต่ถ้าทั้งหมดคือเรื่องลวงโลก ทำตำรวจ ทำกู้ภัย ทำประชาชนเสียเวลาเพราะความเป็นห่วงเด็ก คนเป็นแม่กลับไม่ทำอะไรที่ควรทำตั้งแต่วันแรกก็คือ พูดความจริง คนแบบนี้ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ใช้ไม่ได้ อย่าให้คำว่าเยาวชนเป็นเกราะให้คนทำผิดร้ายแรงเลยครับ เจ้าหน้าที่เล่าเรื่องขณะงมหาน้องต่อรู้สึกเหมือนมีเด็กมาเกาะอยู่ข้างหลัง จากกรณีที่นิ่มแม่น้องต่อยอมรับสารภาพว่าโยนน้องต่อทิ้งลงแม่น้ำท่าจีนเนื่องจากลูกร้องไม่หยุด เลยไปอุ้มแล้วทำเด็กหลุดมือต่อมาตี 5ตื่นมาชงนมให้พบว่าเด็กนอนแน่นิ่งไม่ขยับตัวแล้ว จึงได้ไปโยนลูกทิ้งลงแม่น้ำ ต่อมาหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย พิธีกรในรายการได้พูดออกมาว่า วันแรกก็งงอยู่ มีโอกาสได้คุยกับตัวแม่บอกว่าจะให้เงินจำนวนหนึ่ง ถ้าแม่ให้เด็กคนอื่นไป ให้เอาเด็กกลับมา ถ้าเลี้ยงไม่ไหวตนก็เข้าใจ เราอาจยากจนไม่มีงานไม่เป็นไร เดี๋ยวตนจะช่วย จะให้เงินก้อนหนึ่งกับแม่ไปก่อน เชื่อว่าจะเลี้ยงน้องได้ช่วงระยะเวลาหนึ่งเลย แต่ถ้าขาดตกบกพร่อง ตนจะช่วยให้อีก แกก็นิ่งคิดไปสักพักบอกว่าไม่รู้อยู่ไหน แล้วแกไปบอกทีมงานผม บอกว่าพี่หนุ่มกรรชัยจะให้เงินเขาจริงใช่ไหม ทีมงานเลยบอกว่าจริง แล้วก็มาคุยว่ายังไงคุยกันอีกที รู้อีกทีเหมือนเขาคิดอีก แล้วบอกว่าไม่รู้อยู่ที่ไหนจริงๆ เขาตอบคำนี้มา ตอนหลังก็สงสัยเขาบอกว่าเด็กไม่รอดแล้ว เขาเอาเด็กไปทิ้ง ยิ่งสับสนไปใหญ่ ก่อนที่อาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมอัยการอาวุโสสำนักงานการสอบสวนจะพูดขึ้นมาว่า เด็กคนนี้ไม่ธรรมดา เชื่อเถอะ นอกจากนี้ยังได้วิเคราะห์อีกด้วยว่า ผมยืนยันว่าเด็กไม่น่าจะเป็นอย่างที่แม่เด็กพูด และเด็กน่าจะยังมีชีวิตอยู่ ดูไทม์ไลน์ทั้งหมด น่าจะมีอะไรมากกว่านี้ คดีทุกคดีต้องดูไทม์ไลน์ว่าอะไรยังไง ถึงจะชี้เป้าได้ถูก แต่ตอนนี้เรามานั่งวิเคราะห์ตามคำพูดของเขา ไปดูผลแต่ผลไม่เจอไง ต้องดูที่ต้นก่อน มายังไง ตอนมากินหมูกระทะ พาเด็กมาด้วยไหม จะมีอาการอะไรไหม ทุกส่วนเป็นส่วนประกอบ ถ้าทำความจริงให้ปรากฏ ความยุติธรรมก็เกิด ล่าสุด นักประดาน้ำมูลนิธิสุขศาลานุเคราะห์นครปฐมได้ลงงมหาน้องต่อที่คลองท่ออีกฝั่ง คนละจุดกับที่นางสาวนอให้การ เจอสิ่งลี้ลับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขณะที่กำลังงมค้นหากันอยู่นั้น เรียงแถวกัน3คน พบแต่ละคนเจอคล้ายมีเด็กเกาะหลังดึงเสื้อ ครั้งแรกเข้าใจว่าผักตก แต่ไม่ใช่ วอนแม่เด็กชี้จุดชัดๆ บิ๊กโจ๊กชี้แม่น้องต่อโกหก 100% จ่อปิดคดีหลังค้นหากว่า1เดือน ยังไร้วี่แวว ล่าสุดพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือรองผบ.ตร.เปิดเผยความคืบหน้าคดี แม่เด็กชายวัย8 เดือนก่อเหตุโยนลูกทิ้งในพื้นที่สภ.บางหลวงจังหวัดนครปฐมว่าผ่านมากว่า1 เดือนจนถึงวันนี้เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานในพื้นที่ยังคงเร่งค้นหาร่างเด็กชายวัย8 เดือนแต่ยังไม่พบร่างน้องซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าสัตว์น้ำในคลองดังกล่าวอาจกัดกินร่างไปแล้ว ซึ่งภายในวันนี้จะหารือกับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 อีกครั้งเพื่อยุติปฏิบัติการค้นหาและเร่งสรุปสำนวนการสอบสวนส่งฟ้องแม่เด็กโดยคาดจะมีการแถลงปิดคดีดังกล่าวที่สภ.บางหลวงในเร็วๆนี้ นอกจากนี้ยังกล่าวอีกว่าแม้ว่าขณะนี้ยังไม่เจอร่างเด็กชายวัย8 เดือนแต่พนักงานสอบสวนจะต้องทำสำนวนให้รอบคอบรัดกุมทุกประเด็นโดยสั่งการไปยังสภ.บางหลวงให้มีการเรียกสอบปากคำแม่ของเด็กเพิ่มเติมในบางประเด็นที่ยังสงสัยขณะเดียวกันหารือกับอัยการเรื่องการส่งสำนวนไว้แล้วส่วนตัวเชื่อมาโดยตลอดว่าแม่เด็กรู้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดทำเพียงคนเดียวโดยก่อนหน้านี้มีการนำเข้าเครื่องจับเท็จซึ่งการประมวลผลเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าแม่เด็กโกหก 100% ส่วนนายพอสามีแม่เด็กให้การตามความเป็นจริง สาเหตุที่ไม่มีการแจ้งความดำเนินคดีกับนายพอสามีแม่เด็กในข้อหาค้ามนุษย์เนื่องจากการสอบปากคำร่วมกับผู้เชี่ยวชาญพฤติการของนายพอยังไม่เข้าข่ายเนื่องจากการที่ให้แม่เด็กวัย8 เดือนไปขายบริการได้เงินมาไม่มาก 200-300 บาทต่อครั้งซึ่งเงินที่ได้มานำมาใช้จ่ายในครอบครัวไม่ได้ทำเป็นขบวนการแต่อย่างใด